เปลี่ยนแผงคอ ซี เอฟ สามร้อย แอล นะครับ น็อตตรงเบ้ากุญแจนะครับ ถ้าใครหา อ่าประแจขันไม่ได้นะครับ ให้ใช้ค้อนกับ อ่าประแจตัวนี้ ตอกออกนะครับ ตอกแบบนี้ออก เอาให้ขันออกนะครับ
เพราะว่าน็อตนี่มันมันกันขโมย
แผงคอ ซี เอฟ สามร้อย แอล นะครับ น้ำหนักประมาณสองกิโลกับอีกสามขีดนะครับ อันนี้แผงคอแต่ง น้ำหนักอยู่ที่สองกิโลกับอีกสองขีดนะครับ ของ Zeta แท้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณสองกิโลนะครับ แผงคอ Zeta ก็ความพิเศษของเขาอยู่ที่ตุ๊กตาแฮนด์นะครับ ตุ๊กตาแฮนด์เนี่ยจะ ปรับองศา นะครับ ว่าจะเอา กลาง แล้วก็ด้านหน้าด้านหลังสามารถปรับได้นะครับ ว่าจะเอาตำแหน่งไหนนะครับ โอเค น็อตตัวนี้เราเปลี่ยนเป็นน็อตหกเหลี่ยมเลยนะครับ ลดน็อตเบ้ากุญแจสองตัวนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับผม
อันนี้ใส่ด้านไหนก็ได้นะครับ มันจะมีตรงหนา ดูดี มีหนา
อืม
มีหนา
ครับ
แล้วก็มีบาง ต่อเข้าไปนิดหน่อย
ประมาณตึงๆ
ตึงๆ
ไม่ต้องแน่นไปเดี๋ยวจะฝืด
ใช่ครับ
โอเค แผงคอของ ซี เอฟ สองห้าศูนย์ สามารถ ใส่กับ ซี เอฟ สามร้อย แอล Rally ได้เลยนะครับ
นี่ไม่ต้องใส่แหวนนะครับ ก็เอาตามน็อตของเขาเลย แค่ขันแค่คาก่อนนะครับ เดี๋ยว
อย่าเพิ่งล็อกแน่นนะครับ
แค่คาก่อน ตัวเบอร์สิบสองสีดำ
น็อตขาเรือนใหม่นะครับ สามร้อย แอล คันนี้ก็รอชมนะครับ ของแต่งราวๆแสนกว่าบาทนะครับ นี่เพิ่งออกศูนย์มาเลย ลองล็อกคอนะครับ ล็อกยัง นี่คอล็อกแล้ว มันจะไม่มี แบบระยะ ช่องว่างเหมือนเดิมละ มันจะแน่นแน่นนิดนึงเวลาล็อกคอนะครับ ก็ล็อกได้ปกตินะครับผม กุญแจ นี่นี่ล็อกเรียบร้อย ลองคลายให้หน่อยครับ บางที ถ้าแผงคอแต่งบางรุ่นนะครับ เบ้าตรงเนี้ย อาจจะไม่ตรงนะครับ แผงคอบางรุ่นใส่แล้วเบ้ากุญแจไม่ตรงก็ทำการลองแหวนหรืออาจจะต้องเจียออกนิดนึงนะครับ